ปองปอง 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 ปองปองเอ้ย แมมแมมเร็ว แมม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 เออหลับตาทำไมลูก ไหนแมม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  มองหาใครวะ ใครจะมาเยี่ยมหนูมั่ง ใครจะมาหาหนูมั่ง อืม หนูกักตัวใครจะมาหาหนูมั่ง ใครจะมาหาปิงปองมั่งปิงปองกักตัว ใครจะเอาข้าวเอาอาหารมาส่งปิงปองนะ ใครจะเอาข้าวเอาอาหารมาส่งปิงปองปิงปองกักตัวเอ้ยสงสารปิงปองมั่ง ปิงปองกักตัว แหม่มแหม่มไหม ไหนไหนไหนลูก ไหนมีคนมาส่งข้าวยังลูกมีคนมาส่งข้าวยังลูกไหนดูสิ ดูสิลูก หนูมีคนมาส่งข้าวยังเร็วเร็วมีคนมาส่งข้าวยังลูกอุ้ย คนมาส่งข้าวยังลูกอุ้ย